สวัสดีค่ะทุกคน จากคลิปที่แล้วนะคะ ที่เราได้เดินทางมาที่สถานีรถไฟ เพื่อที่จะเดินทางกลับบ้านค่ะ และสิ่งที่เราต้องทำก็คือ เราจะต้องเข้าไปเอาสัมภาระ ที่เราได้เอาไปฝากเอาไว้ที่ล็อกเกอร์ ซึ่งอยู่ใน สถานีรถไฟแห่งนี้นะคะ แต่เราไม่สามารถเข้าไปได้ค่ะ เราไม่สามารถเข้าไปเอาสัมภาระของเราได้ เพราะว่า ตำรวจค่ะ ตำรวจมาทำอะไรที่สถานีรถไฟเต็มไปหมดเลย และแถมยังปิดกั้นประตูทางเข้า ซึ่งเราไม่สามารถเข้าไปเอากระเป๋าสัมภาระที่เราใส่ล็อกเกอร์เอาไว้ในนั้นนะคะ และตอนนี้รถไฟขบวนที่เราต้องขึ้นกำลังจะออกจากชานชาลาไปแล้วค่ะ ในขณะที่เรายังไม่มีสัมภาระของเราเลย เราจะทำยังไงคะ เราจะต้องรอจนกว่าเหตุการณ์นี้จะจบลง และคุณตำรวจอนุญาตให้เราเข้าไปเอาสัมภาระได้ และเราจะต้องรออีกนานแค่ไหน แล้วถ้ารถไฟออกไปแล้ว เราจะทำยังไง ต้องนอนที่นี่ไหมเนี่ย และในตอนนี้รถไฟขบวนของเราก็ได้ออกจากชานชาลาไปแล้วค่ะทุกคน ในขณะเดียวกันเราก็ยังนั่งรอ ที่จะเข้าไปเอาสัมภาระของพวกเราค่ะ 1 ชั่วโมงผ่านไปก็ยังไม่มีวี่แววเลยค่ะ ระหว่างนี้สองนักข่าวสาวของเราคือไก่หมูและสาวแปมคนโก้ นางก็ไม่ได้อยู่เฉยนะคะ นางไปเสาะหาข้อมูลมาค่ะ ว่าต้นเหตุนั้นคืออะไร ต้นเหตุเกิดจากเด็กวัยรุ่นสองคนนี้ค่ะ ที่ยืนตัวสั่นอยู่นี่ค่ะคุณขา คือว่าทั้งสองคนเนี่ยเขาไม่ได้เอากระเป๋าใส่เข้าไปในล็อกเกอร์นะคะ คือวางเอาไว้ข้างหน้าล็อกเกอร์ง่ายๆอย่างนั้นเองอะค่ะ แล้วนางก็หายกันไปนะคะ อาจจะเป็นเพราะว่าในกระเป๋าของเขาไม่มีสิ่งของมีค่าอะไรนะคะ แล้วก็ ล็อกเกอร์อาจจะเต็ม หรือไม่ก็นางอาจจะไม่มีเหรียญหยอด หรือจะด้วยเหตุผลใดๆก็แล้วแต่นะคะ คือ สรุปว่า ทั้งสองคนนี้เอากระเป๋าเป้วางเอาไว้ หน้าล็อกเกอร์ลักษณะแบบนี้เองนะคะ และที่นี่โดยปกติแล้วเขาก็จะมีเจ้าหน้าที่คอยมาตรวจตราอยู่เรื่อยๆค่ะ แล้วก็มาเจอกับกระเป๋าเป้ที่วางไว้ข้างนอก เขาก็เลยตั้งสันนิษฐานเอาไว้ว่าอาจจะเป็นระเบิดนะคะ เพราะว่าช่วงนี้ที่เยอรมันก็ มี เหตุการณ์ ชุลมุนวุ่นวายอยู่ บ่อยพอสมควรค่ะ เจ้าหน้าที่เขาก็เลยโทรแจ้งตำรวจมานะคะ เพื่อที่จะมา ตรวจสอบว่ามีอะไรผิดปกติในกระเป๋านี้หรือเปล่า ด้วยเหตุนี้นะคะ เจ้าหน้าที่ตำรวจจึงยกโขยงกันมา แล้วก็ปิดกั้นทางเข้าทั้งหมดนะคะ คือทุกคนที่ฝากกระเป๋าเอาไว้ไม่สามารถเอากระเป๋าออกมาได้ค่ะ ต้องรอจนกว่าเจ้าหน้าที่ตำรวจจะอนุญาตเท่านั้นค่ะ และถ้าหากว่าเพื่อนๆบังเอิญไปเจอเหตุการณ์แบบนี้นะคะ ให้แก้ปัญหาโดยการนำตั๋วรถของเราเนี่ยค่ะ ไปที่ Information ของสถานีรถไฟนะคะ เพื่อให้เจ้าหน้าที่สแตมป์ตราแล้วก็เซ็นชื่อ เราก็จะสามารถใช้ตั๋วใบเดิมนี้ขึ้นรถขบวนถัดไปได้นะคะ โอ้ ทริปนี้ชุลมุนวุ่นวายตั้งแต่วันแรกจนวันสุดท้ายเลยค่ะทุกคนค่ะ กว่าเราจะได้ขึ้นรถก็ดึกดื่นอ่อนเพลียไปตามๆกันเลยค่ะ ขอบคุณทุกคนที่รับชมนะคะสำหรับทริปมึนเช่นก็จบลงแบบมึนๆเช่นนี้แล้วค่ะทุกคน พบกันใหม่คลิปหน้า ทริปหน้าจะไปที่ไหนรอชมนะคะ บ๊ายบาย